กระเป๋าสาย street สุดเท่แบรนด์ไทยนะครับจาก Myescape รุ่น Nasser นะครับฝาปิดกระเป๋าด้านหน้าเป็นแบบแม่เหล็กนะครับสายสะพายส่วนต่อเป็นแบบแม่เหล็กนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหลุดง่าย มันต้องดึงให้ถูกวิธีครับวิธีใส่คืนก็ง่ายนะครับแท็บลงไปเลยมันก็ติดกันแล้วนะครับมาดูความแข็งแรงนะครับเห็นไหมดึงยังไงก็ยากครับไม่หลุดนะครับ สายสะพายปรับได้2ข้างทำให้เกิดสมดุลนะครับมาดูด้านในกระเป๋านะครับส่วนหน้าเป็นช่องเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ของเล็กๆให้ดูไร้สายนะครับตัวอัดเสียงเวลาประชุมกุญแจทั้งกุญแจห้องกุญแจรถนะครับเก็บไว้ช่องแรกหมดเลย ช่องซิปหลักมีขนาดใหญ่กว่า ผมใส่สมุดจดโน้ตนะครับลืมให้ดูข้างในข้างในก็จะมีช่องเล็กๆ2ช่องนะครับไปใส่ของเล็กๆ แล้วก็มีช่องซิปไว้ใส่ของที่สำคัญนะครับเช่นพาสปอร์ตอะไรเงี้ยนี่ช่องใหญ่ผมใส่สมุดโน้ตที่บอกใส่ของอื่นๆเข้าไป Pocket Wi-Fi นะครับในช่องเล็ก ใส่โทรศัพท์อีกอันในช่องเล็ก นะครับเรียบร้อย ตัวนี้มาดูช่องด้านหลังนะผมใส่ของสำคัญซึ่งล้วงออกง่ายก็คือเป็นกระเป๋าตังค์นะครับ มาลองสะพายดูนะครับเดี๋ยวใส่กระเป๋าตังค์แบบยาวเพิ่มข้างใน แล้วก็มีที่ใส่บัตรนะครับ กัน RFID ยาดมก็ใส่ข้างใน จะสะพายเฉียงสะพายตรงแบบนี้ได้หมดนะครับ จุดว้าวอีกอันของกระเป๋านี้ก็คือมีช่องลับใส่ขวดน้ำนะครับ เป็นช่องแยกต่างหากเลยนะครับเพื่อเวลามีน้ำซึมเนี่ยมันจะไม่เข้าไปถึงกระเป๋านะครับกระเป๋านี้กันน้ำได้1ดาว